สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์ด่าน RI-8 ด่านนี้เดี๋ยวเราจะได้ตบกับบอสนะครับ ซึ่งเป็นนกขี่กันดั้มนะ ไม่ใช่เค เป็นบอสที่กวนมากๆ ผมบอกเลย แล้วก็ปวดหัวมากๆด้วย อันนี้เดี๋ยวจะเป็นทีมที่ผมใช้ ซึ่งผมบอกเลยว่าไม่ไหวนะครับ ต้องยืมตัวละครเพื่อนมา ก็จะยืมเป็นเคียวเบะมานะครับ เพราะว่าต้องการ damage เวทมา burst บอสใช้ skill 2เคียวเบะเลย burst ได้ที่สุดละตัวนี้โอเคเดี๋ยวมาดู step กัน คือประมาณ 2 วันนะครับ กว่าจะผ่านได้ <laughs> ด่านนี้ยากมาก มันยากตรงที่ใช้ผ่าน 3 ดาวนี่แหละ เดี๋ยวจะได้เห็นว่าทำไมนะครับ ตลาดเริ่มมาก็ Vanguard เด้ง
総員、
DP
出発前に装備品のチェックを。
ตัว
了解です。
貫く。
ก็ตามด้วย damage เวทนะครับ อันนี้ตัวหลักเลยเคียวเบะ
命令があればこのハルバードの鋭さは伊達じゃありませんよ。
แล้วก็ supporter สาย slow
わかりました。
อันนี้เราจะมานั่งไล่ตัดเห็ดนะครับ ทั้งหมด 4 จุดที่เราจะตัด
みんな、私に続け。
แล้วก็วาง Defender สาย heal นะครับ ขวา
このハルバードの鋭さは
ถ้าเดี๋ยววาง
伊達じゃありませんよ。
damage เวทเพิ่มตัวหนึ่ง
貫く。
ด้วย โอเค ตัดครบละ ตอนนี้เดี๋ยวรอ DP มันเด้งแป๊บหนึ่ง
命令があれば戦いは経験だけに頼るものじゃないんです。
โอเคทางด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีตัว เวทมาขาย Vanguard ทิ้งได้เลย เพราะว่ายืนไม่ไหวอยู่แล้ว แล้วก็ตรงนี้
備えは万全です。
ขายทิ้งได้วางเป็นเมลันท่าพวกการ์ดบล็อกเดียวนะครับ
できる限りやります。
เดี๋ยวจะมาไว้บล็อกตัว ฮีโร่เคฮีโร่นะ Rising of K Hero นะครับ อ๋อลืมไปพอเราวางด้านขวาเสร็จแล้วเนี่ย คราวนี้เราจะวางตรงกลางนะ
戦ってる時は何もない。
เป็น sniper 2 ตัวแล้วก็ฮิวหมูครับ
これが戦場というものね。
คือสาเหตุที่เราต้องวางด้านขวาให้เสร็จก่อน เพราะว่า
ここだ
เดี๋ยวบอสมานะครับเดี๋ยวจะเห็นสาเหตุเอง
よ。どこに行けばああいう雑草ならたくさん見てきましたから。
เคฮีโร่ก่อน เดี๋ยวพวก skill สำคัญจะเก็บไว้ใช้กับบอส
ここだよ。
เดี๋ยวบอสมันจะตัดเห็ดด้วยนะ แต่ว่า pattern มันค่อนข้างตายตัว
ここだよ。
待機中手加減はしませんよ。
นี่นะครับสาเหตุ บอสมันมี missile มันยิงโจมตีระยะไกลซึ่งถ้าเกิดว่าเราวาง พวกด้านซ้ายก่อนเนี่ยแล้วมันไปยิงด้านขวานะครับเละ <laughs> เพราะด้านขวาเนี่ยผมไม่ได้วางพระ heal มีแค่ defender สาย heal นะ อันนี้มันจะตัดเหตุแต่มัน fix อยู่แล้วเอ้ยลืม พอบอสเข้าระยะตัวเวททั้งหลายนะครับ
はい、
กด skill burst เต็มที่เลย
皆さんの援護は任せてください。
เอาให้ตายให้เร็วที่สุดในรอบแรกคือมันมีสาเหตุอยู่เดี๋ยวจะเห็นว่าทำไม
皆さんが私のことを信じてくれてますから。狙って気を確かに。
เดี๋ยวต้องใช้เคียวเบนะเพราะว่าบอสถึกมากแต่ว่ามันแพ้เวท เกาะมันหนาด้วยไงมันเลยแพ้เคียวเบนะครับ นี่เนี่ย ตายไปลูก กินสวยด้วยนะ <laughs> โอเค พอบอสตายนะครับอย่างแรกเลยมัน stun แบบมูเลยแล้วกว้างมากนานมาก ที่ผมจะทำก็คือขาย sniper ทิ้งแล้วก็เดี๋ยววางพระ
持ちこたえてください。
แล้วก็ด้านล่างนี้ เอาพวก vanguard มาช่วยบล็อกให้เจสสิก้าได้ยิง แล้วก็เดี๋ยวผม เปลี่ยนเอาเนี้ย
ドクター、私はここに。
เฮ้ย ผมเปลี่ยนผิดเฮ้ ต้องเปลี่ยนนี้ ครับ อันนี้เปลี่ยนผิดไม่เป็นไร ผมเอา vanguard มาบล็อกก่อน
各自配置につけ。
คืนนี้แค่มาถ่วงเวลา ตายไม่เป็นไร
どこに行けばいい？アレルギーに気をつけてね。倒します。
โอเค คือจะให้เมลันท่าบล็อกตัวฟิลฮีโร่นะครับ
命令がある
ลืมบอกไป
戦いは経験だけに頼るものじゃないんです。
ความกวนตีนอย่างก็คือเมื่อกี้ที่บอสตายนะครับมันจะมีนกก็คือตัวบอสนี่แหละ
絶対許しません。
ซึ่งมันจะถึกมากแต่ว่าพลังชีวิตมันจะลดลงเรื่อยๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ฆ่ามันตอนที่มันเดินรอบแรกเนี่ย มาฆ่ามันตอนหลังเนี่ย บอสมันจะวิ่งเข้าฐานเร็วมากแล้วเราฆ่ามันไม่ทันนะครับแล้วมันเข้าฐานนี่คือพลังชีวิตฐานลดไป2คือนี่คือสาเหตุว่าผมได้3ดาวยากมากเพราะว่าต่อให้ฆ่าบอสได้เนี่ยไอ้นกเวนนี่ก็วิ่งอยู่ดีนะ ก็เลยต้องใช้แผนนี้นะครับเก็บบอสให้เร็วที่สุด ก็ ยากจริงๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับผม